สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธีรนนท์บัวเกต ผมอยู่ชั้นป .หนึ่งทับหนึ่งผมจะมาอ่าน ยี่สิบ คำครับ ข้อหนึ่งก็ข้อสองกบ ข้อสามกระจก ข้อสี่กระทุย
กระจุย
กระจุย ข้อห้ากระดิ่ง ข้อหกกระดุม ข้อเจ็ดกระโดด ข้อแปดกระต่าย ข้อเก้ากระถิน ข้อสิบกระเทียม ข้อสิบเอ็ด
กระเบื้อง
กระเบื้อง ข้อสิบสองกระป๋อง ข้อสิบสามกระเป๋า ข้อสิบสี่กระโปรง ข้อสิบห้าข้อสิบห้ากาลอก ข้อสิบหกกลัว ข้อสิบเจ็ดก่อน ข้อ
กว่า
ข้อสิบเจ็ดกว่า ข้อสิบแปดกอด ข้อสิบเก้า
ก่อน
ก่อน ข้อข้อยี่สิบกะ
ขอบคุณด้วย
ขอบคุณครับ